สวัสดีครับผมจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมนะดูแม่ฮักนะครับ มาติดตั้งรางน้ำเลย
งานไปทาย
นี่ครับ
ข่อยกับมหูเลย
นี่ครับ แม่ฮักบอกเร็ว เอ็นแล้วว่า เวลาฝนตกหรือน้ำหลังคาลงนะครับผมเนาะ มันเซาะดินนะครับแม่ฮักก็เลย ติดให้เสียเลยติดเองกับมือเลยครับผม กับลูกชายนะครับเป็นลูกมือสองคน ติดหน้าหลังด้วยนะครับด้านล่างด้วยนะครับตีราง ครัวนะครับ ห้องน้ำครัวด้านล่างนะครับ พอดีกินข้าวกินได้นะครับผมตะกี้ แล้วก็เอาอาหารให้เด็กๆเรียบร้อยแล้วมีบุญรอดครับผมโวยวายอยากออกมาเที่ยว รอ
เออไปนั่งมา สวัสดีค่ะ จ้าสวัสดีค่ะ ปีใหม่โชคดี ปีใหม่ไทย ปีใหม่ไทย โอ้ยที่เก็บเนี่ยเหยียบก้อนเลย
ตะเข็บตะขาบตัวเบลเลอร์ไหนไปดูหน่อย
ตกสาคาที่แหละ ตกใจ ไป อืม พยานที่นี่เพราะว่าน้องก็มามาถึงถึงมาหอมเขา นี่
นี่กำลังประกอบอยู่นะครับผม พอดีเลยครับผมใกล้จะถึงหน้าฝนแล้ว แม่ก็เลยติดให้ซะเลย อากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับผม เริ่มจะอยู่ไม่ติดแล้ว ยึดบาเสร็จนะครับผมวางรางน้ำแล้วก็ใช้ลวดนะครับผม ยึดดึงรังไปอีกทีกันนะครับผมนะ เวลาฝนตกเยอะๆนะครับน้ำหนักได้รับได้นะครับผม จะรับน้ำหนักได้ดีครับถ้าบาอย่างเดียวมีสิทธิ์ครับ มีสิทธิ์มันรับน้ำหนักไม่ไหวเนาะ ก็เลยต้องมีลวดครับผมดึง ยึดอีกที จะได้คงทนนะครับ รับน้ำหนักน้ำฝนได้ ดีกว่าเดิมครับผม นี่แม่หักทำเองกับมือนะครับ
เป็นอย่างเลย เอาโรงพยาบาลแต่ โอ้มันอยู่ในนี้เกเลยอะ ก็ก็แต่นั้นมาเอาไปเลย
โอ้ยร้อนครับผม ไม่ต้องห่วงเลย อากาศนะครับเช้านิดเดียวเองกับความเย็น พอป่านนี้เรียบร้อยครับ พอเริ่มมีแดด ทุกคนก็ได้พักผ่อนนะครับน้องอุ๋งอิงได้กับพักผ่อนเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ กินข้าวกินปลาได้เสร็จก็พักผ่อนนะครับผมนะ ตอนเย็นเจอกันที่พายุครับผม ไกลๆไม่ถึงสิบโลครับ ประมาณสิบกิโลอำเภอพายุ กลับไปที่หน้างานเนาะ นี่ลูกชายปานางคิดถึงนีโอไหม น้องคิดถึงพี่นีโอไหม อยากเข้าไปไหม ฮะ อ๋ออ๋ออ๋ออยากไปอ่ะ อยากไปอ่ะ อยากไปอ่ะฮะ อยากไปอ่ะ นี่ดีๆก็นอนลบร้อนอยู่ด้านหลังนะครับผม อืม อืมหอมแก้มหอมแก้มพ่อ นี่กินด้วยอ่ะมัมมัมด้วยเออมัมมัม นี่เขากินกันหมดแล้วนะ หมูจาวอากาศร้อนๆก็ไม่เคยกินครับผมแต่ตอนเย็นกินเยอะครับผม เมื่อคืนก็ <laughs> ลุงเดียไปรับมาเทศก็ให้อาหารกินโอ้ ตั้งข้าวตั้งอาหารนะครับอกไก่ตับไก่ ฟักทองต้มนะครับผมนะกิน เบิ้ลเลยครับผม แต่กลางวันแบบนี้พอร้อนนั่นเขาไม่ค่อยกินครับผมนี่เขากินไปนิดเดียวเองอะ แต่เป็นอาหารเม็ดนะวันนี้ สำเร็จรูปก่อนลูก นะ วันนี้คนเยอะ เนาะ ดีๆก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ บนรถก็เรียบร้อยแล้วบนรถอยู่ใต้ต้นมะม่วงครับผมไม่ร้อน พอรวมกันไม่ได้ครับรวมกันทีนี้เล่นเสียงดัง พี่อุ๋งอิงจะพักผ่อนเนอะเสียงดัง รวมไม่ได้ครับผม นี่ใกล้เสร็จแล้วด้านหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแต่อย่ากดข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆเนาะ ฝากติดตามช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงด้วยนะครับผมเนาะ ป้านางป้าวันและก็บ่าวโทนนะครับเราหลังบ้านกัน อัปเดตความคืบหน้านะครับบ้านน้องให้ดูเรื่อยๆนะครับว่ามีอะไรคืบหน้าบ้างเนาะ มีอะไรเกิดขึ้นได้บ้าง ก็ เสร็จสิ้นสงกรานต์แล้วก็ให้ทุกท่านนะครับวันนี้มีโชคมีลาภนะครับเดินทางกลับบ้าน ไปสู่งานกันต่อในกรุงเทพก็ขอให้ เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านกลับไปด้วยครับผม เดินทางโดยปลอดภัยทุกคนครับสวัสดีครับผม